สวัสดีครับน้องๆเข้าสู่ช่อง Bank Sunday อีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้พี่เล็กจะไม่ได้มาเป็นคนโดนทายนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วน้องๆบอกว่าชอบให้พี่แบงค์โดนแกล้งมากกว่า
<laughs> สงสารตัวเอง
ช่องนี้น้องๆชอบพี่แบงค์โดนแกล้งนะฮะ แล้ววันนี้พี่ก็เลยมีเกมมาให้เล่นกันนะครับเป็นเกมทายชื่อพระเอกอนิเมะครับผมพวกเรื่องดังต่างๆเลยมีไหมเล่นกันถึง10รูป10เรื่องกันเลยครับผม
ดูหน้าดิดีใจเปล่า
อยากดีใจไหมอยากดีใจไหมเพราะว่าวันนี้พี่เล็กจะแจกตังครับผม
ทำไมอ่ะ โอ้ ชอบหลอกอ่ะเพราะ
จริงๆมา ให้ ข้อละ100 บาท100 บาทถ้าตอบถูกนะครับ
โอ้โห
วันนี้ใจดีหน่อยเพราะ
จริงป่ะเนี่ย
จริงๆข้อที่ 2 10 ข้อ1,000
เดี๋ยวมีกี่ข้อ 1,000
ใช่
เหมาทั้งเซเว่น
แต่ถ้าพี่แบงค์ตอบผิดสมมติข้อ1พี่แบงค์ตอบถูก
อ่ะ
ข้อ2ตอบผิดเล็กก็จะยึดเงินคืนมา
เอา
เอ้า
ยังจะเอาตังค์คืนอีกเหรอ
มันเป็นเกมเนาะมันก็ต้องมีได้มีเสียแต่ว่านะพี่แบงค์ตั้งแต่เล็กมาทำคลิปกับพี่แบงค์เนี่ยโทรศัพท์เล็กเนี่ยความจำเต็มหมดเลยอ่ะเนี่ยที่พี่เอาเกมมาให้น้องๆเล่นกันน่ะพี่ต้องโหลดรูปโหลดวิดีโอโหลดอะไรเต็มไปหมดตอนนี้ความจำเต็มหมดเลยนั่งไล่ลบก็เสียดายไม่อยากลบทิ้ง
เอา เดี๋ยวนี้เขาใช้แอป TeraBox กันแล้วแอป TeraBox เนี่ยเป็นแอปสำรองข้อมูลนะที่ปลอดภัยและปกป้องความเป็นส่วนตัวจากประเทศญี่ปุ่นครับเขาให้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลส่วนตัวนะสามารถเก็บได้ถึง 1,024 กิกะไบต์เลยนะ
โอ้โห
ใช่
ให้ขนาดนี้เลย
คือมันเยอะมากแหละแถมไม่เก็บเงินย้อนหลังด้วยคือให้ฟรีใช้ถาวรไปเลยนะถ้าเทียบกับแอปอื่นๆเท่าที่พี่แบงค์รู้นะแบบให้ประมาณ15
สุดยอด
กิกะไบต์ถ้าเปรียบเทียบนะเล็กถ้าไปเก็บไว้ใน TeraBox เนี่ยรูปเนี่ยสามารถเก็บได้ถึง 300,000 รูป
300,000 ลูก
เยอะมากเลย
โอ้โห
หรือถ้าเปลี่ยนเป็นอนิเมะเนี่ยสามารถเก็บได้ถึง250 เรื่อง
ดูจนเบื่อไปเลย
คือดูได้ตลอดอ่ะ
ใช่ดูได้จนจบเลย
มันเยอะมากอ่ะ <laughs> ไม่ว่าจะอัปโหลดหรือว่าดาวน์โหลดเนี่ยโอ้โหก็ไม่มีโฆษณามาคั่นนะให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจอีกด้วยดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายได้ทั้ง iOS และ Android ครับ หรือว่าจะโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันและพี่แบงค์ขอเชิญชวนน้องๆนะให้ไปกดไลค์เพจ
ด้านล่างเลย
TeraBox ไทยนะครับผมเพื่อติดตามกิจกรรมดีๆมากมายนะจากเพจ TeraBox ไทยนั่นเองครับ เล็กทำอะไร
ดาวน์โหลด Terabox อยู่เพราะว่าต้องเอารูปเนี่ยไปใช้เล่นเกมวันนี้ไง
อ๋อ
ใช่
โอเคดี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 ส่วนน้องๆนะคนไหนที่ยังไม่ได้โหลดนะโหลดเลยนะและถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะไปโหลดก่อนก็ได้นะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ลุยกันเลย
นารูโตะครับ
ถูกต้องครับ
ถูก มา 100 100
ง่ายง่าย เอาเลยเหรอ
เอาเลย
รีบร้อนจริงๆเชิญครับมอบเงินรางวัล
ได้ง่ายๆสบายๆนี่หรือ ลูฟี่ครับ
รวดเร็วทันใจถูกต้องครับ
เย
พลังหมัดยางยืด
้ ทำไมมันดีจังเลยล่ะ โอ้โนบิตะโอ้โห ง่ายจะตาย
ถูกต้องครับผมไม่คิดหน่อยเหรอ
คิดแล้วง่ายขนาดนี้
น้องๆจะรู้จักกันไหมรู้จักอยู่แล้ว
ว้าว300 บาททำไมมันง่ายแบบนี้ล่ะน้องๆ โคนันครุงนักสืบจิ๋ว
ถูกต้องนะครับเอานอนนี้มาเอาตังค์กันเลย
เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
ไป
400 400โอ้ยอยากเล่นเกมแบบนี้ทุกวันเลย เอเรนเยเกอร์
ถูกต้องครับผม
โอ้มาทั้งชื่อและนามสกุล
ผู้ฆ่าไททัน แต่ก็เป็นไททันซะเอง
เอา spoil ทันจิโร่ดาบพิฆาตอสูรคิเมสึโนะยายบา
ข้อนี้ไม่น่านี่นะไม่น่าใส่เข้ามาเลย
โอ้แจกเงินชัดๆ
แจกเงินชัดๆ
My Hero Academia ชื่ออะไรวะ ไอหัวเขียว
หมดเวลา
ว้าย
มิโดริยะครับผม
โอ้ยจำชื่อพระเอกไม่ได้อะอะไรมิโดอะไร
Money money give me back
โอ
เอาคืนมาทั้งห้มดเลย
เดี๋ยวคืนใบเดียวโอ
โอเคครั้บ
เดี๋ยวไอหัวโล้นไซตามะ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 
หนึ่ง ถูกต้องครับผม
โอ้โห
One Punch Man
วันพันแมน
หมดเวลา
โบรุโตะโบรุโตะโบรุโตะลูกนารุโตะ
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยทัน
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยทันด
ไม่ทัน
ิ ทันน้องๆช่วยนับน้องๆเป็นพยาน
ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆเดี๋ยวเราดูตอนตัดคลิปก็ได้ไม่ทัน
โอ
เอามา
้อะไรวะโบรุโตะจำชื่อได้ลูกนารุโตะไง
จำที่ได้ต้องต่อให้ได้วิที่หนึ่งวิที่สองเสร็จ
โอ้ทำไมมันผิดเยอะ ด็อกเตอร์สโตน ด็อกเตอร์สโตน
หมดเวลาครับ
ด็อกเตอร์สโตน
อิชิกามิครับผม
โอ้ใครจะไปจำได้ชื่อเรื่องแค่ด็อกเตอร์สโตนไงโอ้ผิดพลาด
ไม่ได้ผิดเป็นผิดนะครับวันนี้อุตส่าห์ใจดีให้รางวัลอ้าวมอบคืนครับ ขอบคุณครับผมนี่ต้องอย่างนี้
400เนี่ยแบงค์จริงปะเนี่ย
จริงลองไปใช้ร้านชำได้เลย
เราไปซื้อลูกชิ้น
อ่ะซื้อได้หมด
แจกเด็ก
ใจบุญสุนทาน
ๆชิ้นเดียวชิ้นเดียว
แล้วที่เหลือ
กินเอง
เกือบหล่อแล้วพี่
ขอบคุณนะครับน้อง
ได้เลยครับหลังจากนี้น้องๆอยากให้พี่เล็กทำคลิปอะไรอีกหรืออยากให้พี่เล็ก ทำโทษอะไรพี่แบงค์อะอยากให้แกล้งอะไรพี่แบงค์อะส่งมาในคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยพี่จะได้รู้ว่าพี่จะแกล้งอะไรพี่แบงค์ดี
จะแกล้งทำไมเหรอ
น้องๆชอบให้โดนพี่แบงค์แกล้งนะ
เนี่ยพอแล้วพอแจกแต่ตังค์เนี่ยแหละไป
ครั้งที่แล้วเห็นนะบอกว่าพี่เล็กโดนแกล้งไม่สนุกไอ้
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วจะไปซื้อของบ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำงานก่อนคุยกับน้องๆก่อน โอเคงั้นขอจบคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบายดูไปจริง สวัสดีครับ